อรุณสวัสดิ์ครับผม ขณะนี้เวลา6โมง6โมงครึ่งนะครับ6โมงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม 2024 ฟุตบอล FA คัพอังกฤษ 2023-2024 ของฤดูกาลรอบชิงชนะเลิศจะคิกออฟกันเย็นนี้นะครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่ง เป็นการ พบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คาดว่า คู่นี้สุดฮอตนะครับ เป็นการล่ำลาของเทนฮากด้วย เซฟเทนฮากเต็ม feed เลย จริงแกก็ทำบอลดีนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าเป้า ในระดับผู้บริหารเฉยๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือของผู้บริหารเข้ามานะครับ สำหรับแมนซีนะครับ เป๊ปกาวิโอลาก็น่าจะแอดเดานะ น่าจะจอลี อำลาในฤดูกาลหน้า แต่ว่าเทนฮากขอไปก่อนตีเทนฮากเนี่ย ได้แค่แชมป์คาราบาวครับ แล้วก็ทำผลงานแบบวูบวาบวูบวาบนะครับ ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ ถึงแม้ว่า ข่าวในวงในหรอกนะครับ ยังไม่ official นะครับ ยังไม่ทางการ ข่าวบอกว่าถ้าหากว่าเทนฮากสามารถคว่ำแมนซีเก็บแชมป์ได้ก็ยังถูกปลดอยู่ดีว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นรอประกาศอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะครับ วงในว่าอย่างนั้น ก็แอดสงสารทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมาย ไอ้เรื่องเงินเนี่ยพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกมันร่ำรวยอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องผลงานเนี่ย อยากให้แกทำผลงานที่แบบ โค้ชยุคที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยครับ อย่างเจเกนคล็อปเนี่ยแอดก็ถือว่าไปได้สวย แล้วก็จบลงได้สวย อะไรประมาณนี้ นอกนั้นคือสีสันหมด ก็ส่วนเทนฮากได้แค่แชมป์คาราบาวครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วมั้ง ก็ยังไงก็แอดก็ยังเอาใจช่วยแมนยูอยู่นะครับในแมตช์นี้ อยากให้คว่ำแมนซีลงไปครับ เพราะว่าได้หลายถ้วยมากเลยแมนซี แล้วก็ ค่อนข้างจะ แมตช์นี้ค่อนข้างจะ <laughs> มาทางแมนซีนะ <laughs> ฟอร์มเป็นต่อครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เย็นนี้เป็นต่ออย่างมากมาย เทนฮาก กับแมนยูเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองนะครับคงเน้นรับแล้วก็สวนกลับนะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ย แอดชอบอย่างหนึ่งเวลาเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ย ใครก็เอาชนะเขายากอย่างเงี้ยยากมาก ต้องถามลิเวอร์พูลนะครับแอดเนี่ยนอนไม่หลับมา 2-3 แมตช์นะ ฤดูกาลนี้ไม่ชนะแมนยูเลย ก็เดี๋ยวเย็นนี้เรารู้กันว่า จะออกหมู่ออกจ่าหรือว่าออก อะไร เรารู้กันแน่ครับ คืนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง ทุกๆอย่าง ขอให้ทุกทีมทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดและผลงานมันจะออกมาดีนะครับ โอเค ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายครับ เย็นนี้เราเจอกันนะครับผม 3 ทุ่มครึ่งนะครับ รอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามเวมบลีย์ครับ สนามแห่งกลางเป็นกลางนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ